สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องLasNoChes อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาเล่น YUGI TAG Force 3นะครับวันนี้เรามากับ deck Armed Dragon นั่นเอง ผมบอกเลยว่าวันนี้จะเล่น Armed Dragon ให้ถึง จะเปลี่ยนให้เป็นเลเวล 10 ให้ได้นะฮะ อัญเชิญ Divine Dragon Ragnarok ไปก่อนเลยครับผมและจบ turn มา เราจะเรียก Armed Dragon เลเวล 10 ให้ได้ คู่ต่อสู้ของเรานะฮะดอนซาลูกนะครับ ไปเลยพวกใช้สังเวยครับผมเรียก Armed Dragon เลเวล 5 มา โจมตีครับให้ Armed Dragon เลเวล 5 ตี ตายไปซะ จบ turn effect ทำงานครับ เมื่อเลเวล 5 สามารถทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จสามารถเรียกเลเวล 7 จาก deck ได้ มาถึงเราก็เรียกเป็นเลเวล 7 แล้วนะครับ มาพวก ชุบชีวิตว่ะ ชุบไปตั้งรับ ว่าแล้ว ยังไง เปิดการ์ด ยังไงต่อ จบแค่นี้ใช่ไหมพวก เอฟเฟกต์ทำงานครับฝั่งนู้นพลังเท่าไหร่ 1,200 เอฟเฟกต์ทำงานครับเราขอทิ้ง นี่ละกัน จะสามารถทำลาย monster ที่พลังโจมตีเท่าตัวที่เราทิ้งนะฮะหรือต่ำกว่าได้นะครับ จากนั้นโจมตีครับผม 2,800 ตีก่อน นั่นแหละเยี่ยม และจากนั้นใช้การ์ด level up การ์ด level ทำงานครับผม สามารถนี่เลยครับผมเรียกเลเวล 10 อ้าวไม่ได้กะ เป็นเลเวล 5 ซะงั้น ดีนะเห็นปะเราใช้ 2,800 ตีก่อน วิวัฒนาการย้อนกลับเฉยเลยนะครับ เรียกเลเวล 10 ไม่ได้สงสัยเลเวล 10 มันต้องเรียกจากมือเท่านั้นนะฮะ รอ เชิญเตรียมโจมตีครับผม โจมตีเป็นไร 2,400 ตี ตายไปซะ 1,200 ตีครับ นั่นแหละ และจบ turn effect level 5ทำงานครับเมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จเรียกเลเวล 7มาอีกครั้ง สวย แล้วเมื่อไหร่เลเวล 10 จะขึ้นมือ ฝั่งนู้นยังไง เฮ้ยนี่มันชนะแล้วเหรอเนี่ยมันก็ชิลเกินโอ้โหมาถึงเลเวล 10 มาพอดีครับผม มาเรียกเลเวล 5 มาได้ อย่างนี้ต้องมาเชิญเลเวล 10 ไปครับใช้เลเวล 8ป่ะ8เลเวล 7 สังเวย มาเลยครับผม Armed Dragon เลเวล 10 มาแล้วโอ้โหเอฟเฟกต์เปิดตัวอย่างโหด นี่ใส่กรอบไปดิ มา มาแล้วมาแล้ว Armed Dragon เลเวล 10 ครับ โจมตีครับผมให้เลเวล5ตีก่อน 2004 ตีเข้าไป จากนั้นเลเวล10ปิดฉากครับ ไป อามูโดพดิเชอร์ นั่นแหละ นึกว่าจะพ่นไฟ แต่ไม่ใช่พ่นนะครับ ตายปะ โอเคเรียบร้อยตาแรกง่ายๆเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้กันต่อไปดีกว่า มาฮะคู่ต่อสู้คนต่อมานะครับนี่เลยนะครับโยฮันอัญมณีนะครับผม ปะทะ deck อามูโดดากอนหน่อยแล้วกัน reverse ก่อนเลยจังหวะนี้จบ turn มาเข้ามาพวก มาเด้ เรนโบว์ลูนว่ะ ฝั่งนู้นอัญมณีนะครับปะทะมังกรหน่อยแล้วกัน แอมเมอร์แมมมอสเอฟเฟกต์ทำงานครับ ไปอยู่ในโซเวกับดักละพวก มันไม่ยอมลงสุสานนะครับ เฮ้ยอาร์เมติแคสโจมตีโดยตรงได้อีก เฮ้ยฝั่งนู้นมีเรนโบว์ดากอนบนมือแล้วนะฮะ แล้วเราไม่มี monster ลงเลย ลงตั้งรับ คือโดนโจมตีอีก เรียบร้อย เอฟเฟกต์ทำงานครับ เอา monster ที่พลังโจมตีต่ำกว่า 1,500 ขึ้นมือได้ ไม่แล้วกัน เต็มมือเลยครับจังหวะนี้ จากนั้นก็อัญเชิญนี่แล้วกันมัสดากอน ใช้การ์ดนี้ครับผม Double Summon เราสามารถเชิญปกติได้อีกหนึ่งครั้ง นี่เลยใช้สังเวยครับผม มา แล้วจากนั้นก็หมอบการ์ด โจมตีครับผม โจมตีเจ้านี่แล้วกันนั่นแหละไปอยู่ในโซเวกับดักซับพวก และจากนั้นก็ ขอจบ turn เพียงเท่านี้นะครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับผม เมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายจากการต่อสู้ได้สำเร็จในช่วง end phase สามารถเรียกนี่เลย มา Armed Dragon level ชิบหายต้องทิ้งเหรอทิ้งไปตัวนึงกัน มาระดับพลัง 2008 เว้ย คริสตัลบิสคอน เปิดไว้หน่อยแล้วกันนะครับ มังกรกดกิ้ว นั่นแหละ มาเลย ยังไง เอ้ย Emerald Total แล Value เราต้องรีบจัดการก่อนที่ มันจะลง Rainbow Dragon นี่ครับ รอ ต้องรีบจัดการก่อนที่ Rainbow Dragon จะมาใช้เอฟเฟกต์ ขอทิ้งเจ้านี่แล้วกัน นั่นแหละทำลาย ไปอยู่ในโซเวกับดักซับพวก และจากนั้นไซโคลนทำงานครับ ทำลายใบนี้เลย และชุบชีวิต ชุบชีวิตขึ้นมา Armed Dragon level 5 และอัญเชิญปกติ มา Lords of Dragon โจมตีครับ ให้นี่โจมตี โจมตีทะลุดิฟด้วย เข้าไปเต็มๆ 1,600 ไปอยู่ในโซเวกับดักซับพวก 1,200 ตีครับผม ถึงจะยังฆ่าฝั่งหนูไม่ได้ แต่ก็พยายามอยู่ 2,800 ตีครับ ลดไปครึ่งเดียวใช่ไหม เข้าไปแค่ 1,400 และจบ turn เอฟเฟกต์ทำงานครับ Armed Dragon level 5 เมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จ เรียกเลย จากมือมาเลย สวย มาดิ จะสู้ยังไง Rainbow Dragon ยังไม่มาเนาะ น่าจะจบแล้วล่ะ เรามีมังกรกดกิ้วอยู่นะครับ ยังไงก็กันเราไม่ได้หรอก เชิญไปเจจุบเต ไปครับผม 2,800 ตีครับ เข้าไปครึ่งหนึ่ง นั่นแหละ ไปอยู่โซเวกับดักซะแล้วยังไงล่ะ 1,200 ตี ทำอะไรไม่ได้ครับผม 2,800 ปิดฉากครับ เอาไปกิน สวยงาม เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปกัน มาครับคู่ต่อสู้คนต่อมานะฮะ นี่เลย เอฟฟินิกครับผมปะทะ deck D Hero หน่อยละกัน เราจะพยายามเรียก Armed Dragon level 10 มาให้ได้นะครับ จบ turn มาเจอกันหน่อยพวก มา โอ้โห ปิดชีพการ์ดในมือไปหมด ลูกนี้น่าใช้ดาบหนึ่งแสง เอาวะ มาดิ เอฟเฟกต์เวทปกติหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไปอยู่ใต้ deck สุด นั่นแหละ เอฟเฟกต์ทำงานครับ เมื่อ Mask Dragon ถูกทำลายไม่เลย Armed Dragon level 3 มา draw โอ้ มาพอดีครับผม ไป เรียกจาก deck ดีกว่า อัญเชิญไปเตรียมโจมตี ไปหมดเจริญ หลังจากนั้นอัญเชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตี ให้การ์ดนี้ทำงานครับ level up ไปเลยพวก เพิ่มเลเวลเดี๋ยวนี้ มาเป็นไม่ครับ เลเวล 5 โจมตีครับผม 2,400 ตี นั่นแหละ และจบ turn มา เราจะเรียกเลเวล 10 ให้ได้นะครับ ลงตั้งรับนั่นแหละดี ดอ โอ้ เลเวล 10 มาแล้ว โจมตีครับ 2,400 ตี นั่นแหละ เอฟเฟกต์ทำงานครับผม ยัง รอ end phase ก่อน นั่นแหละ สวย จบ turn end phase ทำเอฟเฟกต์ทำงานครับ เมื่อ Armed Dragon level 5ทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จ ใน end phase จะ ทิ้งแล้วก็โยน แล้วก็เรียกอันนี้เลย Armed Dragon level 7 มา ฝั่งนู้นจะสู้ยังไง มาวะ เวทปกติหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน ทำงานครับไหนๆก็นี่มาใช้หน่อยกันเกะกะ ไปครับผม มา สังเวยเลเวล7เรียกเลเวล10ครับ เอฟเฟกต์เลเวล10ทำงาน ทิ้ง1ใบ ทำลาย monster ที่หงายหน้าบริฝ่ายทั้งหมดนะ และโจมตี 1,500 ตีครับผม นั่นแหละ 3,000 ตี สวย โอเคพานี้ไอ้ตานี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิม ไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปกัน มาครับ มาถึงคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้แล้วนะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ deck Armed Dragon หรือเปล่านะครับ แต่ไปเจอกันหน่อยพวก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝั่งนู้นใช้ deck อะไรหมอบการ์ดและจบ turn มาเด้มาเด้ เอาวะระดับพลัง 1,400 ตีเข้ามาสุดยอด ไม่น่าใช่ deck Armed Dragon หรอกฝั่งนู้นอะ เอฟเฟกต์ทำงานครับ มา Armed Dragon level 3สวย draw เอฟเฟกต์ทำงานจ้า ไปครับ Armed Dragon level 5มาแล้ว ไอ้ไง1,500โอ้โหออกจากเกมเร็วเนี่ย ช่างเป็นอะไรที่ น่า มันเกลียนอะออกจากเกมกันเลยทีเดียว นี่ไง Hell Pomer เอฟเฟกต์ทำงานครับ เอามาใหม่แล้วกัน Mask Dragon รอ ตั้งรับครับผม หอบการ์ดเพิ่ม1ใบ และจบ turn มาอีกแล้ว นั่นแหละ เอฟเฟกต์ทำงาน Mask Dragon ก็เรียกตัวมันเองนี่แหละ ออกมาตั้งรับ โอเค ไม่เป็นไรเราตั้งรับเพราะเราอยากจะให้ตายนะฮะ มา เลย นั่นแหละ สวย Draw เอฟเฟกต์ทำงานครับ สวยงามดีอย่างนี้ บางอาจเล่นเราไว้เยอะใช่ไหม เลเวล 5 มา แล้วจากนั้น level up ทำงานครับ ไม่ต้องรอ turn หน้าแล้ว เอา turn นี้เลย เลเวล 7 มา สวย จากนั้นใช้ เลเวล 7 ไปสังเวยครับ เนี่ยเลเวล 10 มาดิ บังอาจเล่นเราไว้เยอะ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ ทิ้ง ไปให้หมด และอัญเชิญ Luster Dragon เข้าไปเต็มเต็ม 4,900 นั่นแหละ โจมตี สวย 3,000 ตี นั่นแหละ และจบ turn มา ฝั่งนู้นจะสู้ยังไงครับ เจอ monster พลังระดับ 3,000 การนี้คืออะไร เอาเลือกการ์ด monster 5 ใบใช่ไหม ยังไงอะออกจากเกม 3 ใบ แล้วก็จ่าย อ๋อ มันจะเล่นวิธีนี้นี่เอง แล้วยังไง เรียกมาตั้งรับ เอาตั้งโจมตีด้วย เรียกมาแล้วทำอะไรเราได้ เราก็สามารถเรียกได้เหมือนกันนะฮะ ชนได้เต็มโจมตี นี่ตั้งรับ แล้วทำอะไรเราได้ ก็ไม่เป็นไรก็ตายไป นั่นแหละ เอฟเฟกต์ทำงาน 2,000 นั่นแหละ ทำอะไรเราได้อะ สายโคนครับ สายโคนแต่เนิ่นๆเลย มันจบแค่นี้แหละพวก มันจบแล้วครับนาย เปิดการ์ดนี้ การโจมตีทะลุดิฟ ไป ปิดเกมครับผม ไปครับ God Hand Puncher ไปเลย นี่คือการโจมตีสุดท้ายแล้วนะครับ เอาไปกิน อันแหละ ไปทะลุดิฟจ้า สวย โอเค วันนี้ก็มาเล่น deck Armed Dragon ไว้เท่านี้นะฮะ ก็อยากให้ผมเล่น deck อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่อยากรู้ว่า deck นี้ใช้การ์ดอะไรบ้าง สามารถทัก Facebook นะ มาขอได้นะครับ เราแจกอยู่ในเฟซนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ